หนองคายต้องบอกเลยว่าเป็นจังหวัดที่ร้อนที่สุด เพราะว่ามีอุณหภูมิสูงสุดนะคะ มากถึง สี่สิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ ขณะที่ประเทศไทยตอนบนเองนั้นก็มีมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ แผ่มาปกคลุมประเทศไทยค่ะ ในขณะที่ตอนนี้ประเทศไทยนั้นมีอากาศร้อนจัดจึงทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นในหลายจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคอีสานนะคะ ไปดูกันว่าเกิดที่ไหนกันบ้างนะคะ ที่รุนแรง คลิปนี้นะคะเกิดขึ้นที่อำเภอเมืองหนองคายค่ะ เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีเมื่อวานนี้ โดยความแรงของลมของฝนตกหนักและลมกระโชกแรงทำให้มีลูกเห็บตกในพื้นที่อีกด้วยนะคะ เรามาดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ส่วนนี้ก็คือพายุที่พัดรุนแรงพร้อมกับฝนที่ตกหนักค่ะ หลังเกิดขึ้นนะคะ เมื่อวานนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามโดยในภาพนะคะก็คือจะเป็นห้างสรรพสินค้านะคะ ที่มีชื่อแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ รถยนต์ที่ขับเข้าออกนั้นจะต้องฝ่าลมฝน โดยคนที่ถ่ายคลิปนะคะยังบอกด้วยว่ารถจักรยานยนต์ถูกแรงลมปลิวล้มหลายคันค่ะ ขณะเดียวกันหลังคาจอดรถถูกพัดเปิดลอยไปกับความแรงของลมอีกด้วยค่ะ ส่วนคลิปนี้นะคะเกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะคะรถขนก๊าซขับฝ่าแรงพายุลมฝน ขณะที่คนถ่ายคลิปบอกด้วยว่าความเร็วของลมพัดป้ายโฆษณาต่างๆลอยไปตามลมนะคะ ส่วนรถที่วิ่งบนถนนแทบจะปลิวไปตามความแรงของลมเช่นเดียวกันค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีคลิปจากบ้านไผ่ค่ะ แล้วก็อยู่ที่อำเภอชนบทนะคะ คลิปนี้ถูกถ่ายบนถนนที่เป็นช่วงรอยต่ออำเภอบ้านไผ่และอำเภอชนบทเป็นที่เกิดเหตุความรุนแรงความเสียหายจำนวนมากนะคะ เพราะว่ามีเสาไฟฟ้าล้มถึง สามสิบหก ต้น โดยมีรายงานด้วยว่าขณะนี้ไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอบ้านไผ่ได้เร่งซ่อมแซมแล้วนะคะ ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุฤดูร้อนที่อำเภอเมืองหนองคายค่ะ บางแห่งมีลูกเห็บตกนานกว่าครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็สงบไปหลังจากเกิดพายุลมแรงค่ะ ทางด้านของนายปราโมทสุขสวัสดิ์นายกเทศมนตรีตำบลวัดธาตุพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดธาตุได้ออกสำรวจความเสียหาย โดยเฉพาะพื้นที่บ้านนาคลองค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านใหญ่ พบว่าบ้านเรือนเสียหายไปแล้วหลายหลัง เบื้องต้นคาดว่านะคะที่บ้านนาคลองนั้นจะมีบ้านเรือนเสียหายประมาณ สามสิบ หลังคาเรือน ส่วนทั้งตำบลวัดธาตุนั้นคาดว่าไม่ต่ำกว่าร้อยหลังคาเรือนค่ะ